กับพื้นนี่ตัดสายขนานกับพื้น สายขนานกับพื้นจุดขัดอยู่หลังคอเขาเรียนรู้ว่าอย่าพยายามต่อต้าน การดึงอย่างเงี้ยมันจะบ่งบอกนิสัยตัวตนของเขาว่าเขาเป็นเด็กยังไง ถ้าเด็กใจกล้า แกดึงมาฉันดึงกลับ แต่ถ้าเด็กไม่ใจไม่กล้า เวลาโดนดึงลองนิดนึงโอ๊ยไม่ไหวเจ็บไปดีกว่า อ่ะอันนี้เป็นดูตัวตนก่อนนะครับ ใจกล้าเนี่ยมันผลักทุกมิติ กัดเห่ามาจากความใจกล้าพื้นฐานจากความใจกล้าทั้งหมด มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องเริ่มละลายพฤติกรรมศูนย์ไปหนึ่งที่เนี่ย
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
สายที่ผมบอกเห็นไหมเริ่มมีกัดสายละ นี่แหละเขามีนิสัยยังไงหนึ่งพอทุกหนึ่งขวบสองขวบสามขวบ ถ้าพี่เอาไม่อยู่หรือพี่หลีกเลี่ยงการรับความจริงเขารับความจริงคือรู้อยู่แล้วว่าหมาเราใจกล้า แต่เราก็ใช้วิธีไม่ปะทะ หลอกหลอกหลบหลบไป พอมันหนึ่งขวบสองขวบสามขวบครับเขาจะเริ่มควบคุมพี่ด้วยการกัด
อ๋อ
เหมือนซ่อนปัญหาใต้พรมพูดทีแล้วกันอ่านึกออกัไหม
อ๋อโอเคอ นนี้คือเราตัดสินใจถูกแล้วที่มา
ก็คือเราจะได้เห็นพร้อมกันเลยว่าลูกพี่เป็นยังไงอ่าคือพื้นฐานเป็นยังไงเพราะไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงดูนะมัน
อืม
born to be แถมมากับตัวมัน
อ๋อ
พี่ดูหูนะ หูกระดิกไปกระดิกมาคือการไม่เสถียรเริ่มสอนเนี่ยผมยังไม่ถือ เพราะว่าผมยังไม่ได้ silent command silent command ที่ผมพูดถึงคือน้องหมาต้อง stand by ตรงนี้ถามจะได้บอกเขาว่าต่อไปเนี้ยถ้าพ่อหรือแม่เดินด้วยสายจูง ตัวเขาอยู่ซ้ายมือเราหรือยัง ให้เขามีหน้าที่ duty ครับ อันนี้ยังไม่โอเคนะ อันนี้ผมถือว่า แปดสิบ แต่พอพี่เห็นเขาเห็นมีโอกาสไหมมีโอกาสปุ๊บวิ่งหนี
อืม
เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้ร้อยนะแปดสิบแปดสิบไม่ได้ข้ามผมเลย แต่เขายังดีที่เขานั่งหมอบพี่ ถ้ามีอาการนั่งหรือหมอบคือการลดการป้องกัน อย่างน้อยเขาถอดใจง่าย
อ๋อ
เห็นหูไหม อ่า silent command
หางต้องขึ้นอย่างนี้คือพัน
แต่ผมมันไม่โอเค เพราะอย่างนี้คือมันมั่นใจ หางมันมั่นใจในตัวเองไง มันไม่เหมือนกับที่ที่ในศาลาที่มันหางมันออกมาไง
อืมแต่หูมันรูปเอง
ใช่เนี่ยกระดิกไม่เสถียร
อ๋อไม่เสีย
ใช่ เพื่อสอนให้เขามีโฟกัสกับคนจูง โทษนะครับ เห็นนะ เริ่มเดิน หยุดสาม
อ๋อ
น้องหมาตอบสี่เมื่อกี้มีเลียผมทีนึงข่มกลับ หูลู่ผ่อนคลาย นับหนึ่งนับสองลงชูนเก่งมากลูกหนึ่งสองให้เขาจำเขาว่าเขามาเก่งมากจากผมคือโทนนี้ จริงๆแล้วหูเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบเฉยๆแต่สิ่งที่ผมต้องการให้พี่ทำการบ้านมาให้ได้คือจังหวะหนึ่งสองสามน้องหมานั่งหรือหมอบตอบสี่ครั้งนี้คือร่วมมือหนึ่งร้อยตอนนี้เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าสิบ
อ๋ออืม
ไม่ต้องจัดท่าดูว่าเขาร่วมมือกี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้
คอย เก่งมาก เห็นไหม หนีเลย สิ่งที่ผมต้องการคือให้เขาคิดและยอมรับครับ เก่งมาก เห็นไหมผมเข้าปุ๊บมีเหวอ ยังไงก็ต้องจัดท่า คอย เก่งมากครับ คอย นี่เห็นมองผมไหมแต่มองไม่เต็มนะ เก่งมากครับลูก
คือถ้ามองนี่เราควรชม
คอย ใช่ครับเราชมเป็นจังหวะครับเดี๋ยวผมอธิบายทีว่าทำไมต้องเดินแบบนี้
ครับ
ไม่เนี่ยเหมือนกับมีโอกาสหนีครับเขาก็จะลอง แต่เขาว่ายอมแพ้ง่ายนะเพราะเขานั่งหรือหมอบง่าย คอย เนี่ยไม่ ดื้อดื้อตามนิสัยครับ คอย
นี่ห้าสิบ
เนี่ยเห็นไหม ขยับปุ๊บไม่อยู่ในระบบก็จะเอาผมจะรอนะครับถ้า silent เข้ามาผมจะรอเขานั่งหรือหมอบแล้วผมค่อยไปต่อ
ล้างอยู่
เก่งมาก eye contact เริ่มมาถ้าเขายอมผมต้อนแสดงว่าเขายอมแพ้ละ คอย เก่งมากครับ เก่งมากลูกคอย เก่งมากลูก คอย เก่งมากครับคอย ไม่เห็นนะเห็นนะเวลาหมาที่มันไม่ได้วางแผนนะครับมันจะวิ่งตรงไหนก็ได้ที่มันออกจากตรงนี้ดีนะคอย เนี่ยเห็นปะเช็คแล้วว่าผมไม่ได้ถือสายเห็นปะคือเราพยายามอย่าประนีประนอมด้วยการหลีกเลี่ยง ปะทะเลยถ้าปะทะเพื่อให้ได้อย่างที่เราต้องการ คอย ไม่ทันไปเลย <laughs> อาจจะดูเหมือนใจร้ายนะแต่จริงๆมันจำเป็นพี่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่านิสัยเขาเป็นยังไงอะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอะมันเหมือนกับว่าเขาก็ฟูมฟักนิสัยแบบมั่นใจผิดๆไปอะแล้วธรรมชาติของน้องหมาเวลามันจะ control เราคือความดุพี่ยังไงก็กัดให้เราเจ็บเพื่อให้เราหยุดแต่เราอาจจะแบบกัดแล้วเราไม่ได้กลัวเราตีก็จริงอะมันจะกลายเป็นความเหมือนสู้กันนะพี่เจอหน้ากันก็อย่างเงี้ย
อ๋อสู้กันอย่างเดียว
มันกลายเป็นสู้กันอย่างเดียวคือมันมันอยู่ร่วมกับเราได้นะแต่มันมันเจอหน้าหน้าเรามันก็แบบเหมือนกับเตือนอะ แล้วสมมติเราเป็นเจ้าของแล้วเราเห็นมันเดินผ่านมาแล้วมันก็ขู่ทั้งที่ไม่ทำอะไรอ่ะมันจะเกิดอาการหมั่นไส้โอ้ย เดี๋ยวชุดมาเร็ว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 เก่งมากเก่งมาก good job ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยพี่เขาจะเรียนเรียนรู้การ ignore คน แต่พี่เห็นว่าผมดึงมาปุ๊บมันดันเลีย
อ๋อปฏิเสธ อ๋อ
อ้อน แต่ภาพจำของพันธุ์พวกเนี้ยครับพี่เนี่ยเวลาเขายอมเขาจะให้ลูบผมลูบหัวปะตอนที่ผมดึงมาแรกๆอ่ะเมื่อกี้จะลูบมันมีการกระตุก นี่แหละความจำเป็นพี่แล้วไปดูหูหูลูบตลอดเวลา อาการเห่าอาการคำรามผมเหมือนกับทำให้ผมกลัวตรงที่ศาลาไม่มีละ ลู่ตามมือหูไม่เด้งมาละ เก่งมากครับ good job สุนัขเห็นกระตาดิ้งกับหูพี่ถามว่าทำไมเราต้องแบบทำไมไม่ใช่ขนมล่อไปอย่างที่บอกผมไม่ต้องการช่อง skill ผมต้องการให้เขาเห็นเลยว่าตัวผมอะไว้ใจได้เชื่อมั่นและแข็งแรง เก่งมาก ชนอุ๊บ โอ้ไม่ได้เหมือนกันนะตามสายพันธุ์พี่ไอ้พวกเนี้ยมันมันเลยไปที่มาว่า จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่หมา friendly มากนะหมายถึงว่าเวลามันเชื่อใจเรามันรักเราอ่ะมันรักแค่นี้นะกรุ๊ปเล็กๆเวลาไปเที่ยวอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าใครจะมาเล่นกับมันตอนโตได้นะ แต่ขออย่างเดียวคืออย่าเห่าหมาตัวอื่นอย่าวิ่งไปกัดหมาตัวอื่นแค่นั้นน่ะถือว่าสุดยอดสำหรับเชาๆแล้ว เนี่ยหางไม่เกินหลังเห็นนะไม่ขึ้นไม่คนหลัง balance เนี่ยแต่มันก็เป็นวิตวินะ ไม่มั่นใจอยู่กับผมไม่มั่นใจไม่ขึ้น แต่ก็ไม่ได้กลัว ถ้ากลัวจะมุดเข้าก้น
อืม
เนี่ยแต่หูอะได้ละ
อืม
ยงชุน good job เก่งมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้พักกินน้ำกันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เข้ามาลุยอ่ะช่วงคือคิด แต่คราวนี้ความพอเราทำสักวันสองวันครับเก็บทุกรายละเอียดที่พี่ไม่ต้องการเขาเริ่มคิดได้เขาก็จะลองด้วยตัวเองเหมือนกันครับว่าถ้าวันนี้ฉันไม่งับงับแม่เลยเฮ้ยไม่มีการฝึกเกิดขึ้นว่ะ เนี่ยแหละครับเขาก็ฉลาดพอที่จะหลีก fade out คือหลีกเลี่ยงฉันจะไม่ไปโดนตัวแม่เลย โดนปุ๊บซวย
อ๋อแต่แต่อย่างน้อยก็คือทุกวันวันละหนึ่งรอบ
ใช่ครับเช้าเย็นเช้าทีหนึ่งเย็นทีหนึ่งคนละที อ่าถามว่าทำไมต้องเช้าเย็นเพื่อให้เขา
อ๋อ
morning แรกเห็นกับตาครับพี่ว่าเช้าแรกเนี่ยแม่แข็งแรงแล้วฉันมีหน้าที่ยอมแพ้จนชิน สิ่งที่หมาจะเก่งคือเข้าใจจนชินพี่อ่าวันไหนทำตัวดีแม่ก็จะมี good attention คือก็คือคำว่าหยงชุนเก่งมากแต่คราวนี้ไอ้คำนี้ครับเขาจะมั่นใจตรงประเด็นว่าพี่ชมจริงก็ต่อเมื่อพี่จะฝึกไง พอเขานั่งหรือหมอบจังหวะสี่พี่ต้องเอ่ยไงอ๋อนี่คือคำเสียงโทนที่คำชมจากแม่ถ้าแม่พูดว่าเก่งมากเนี่ยคือชมจริงๆอย่างในรถเข็นนะครับ good attention เข็นอยู่อยู่ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไรนะแค่ยอมนั่งดีๆเห็นหมาตัวพูดกับยงชุนแล้วยงชุนเก่งมากยงชุนก็จะเห็นกระตาดิ้งหูเฮ้ย แม่สนใจวะทำไมไอ้คำนี้จังหวะสี่มันมาวะเขาก็จะพยายามปฏิบัติต่อครับว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าฉันนั่งเฉยๆเหรอ หรือบริกรมาวางอาหารตึ้งยงชุนเก่งมากลูกเขาเริ่มเข้าใจอ๋อ ใครมาเดินใกล้ๆวางอะไรต้มโคมคามโคมคามฉันไม่ทำอะไรแม่จะชอบคราวนี้เขาพยายามคิดแล้วเชื่อครับว่าการอยู่เฉยๆเป็นการดึงดูดความสนใจเราได้ดีที่สุด